ทุกๆคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับดูชิวอนะครับ เราไปในเกมกันแล้วครับ ตอนนี้คุณก็มาอยู่หน้าเกมแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาสิ่งที่อัปเดตมาใหม่กัน อย่างแรกคือที่สิ่งที่ผมเข้ามาที่ผมเห็นคือฟักทอง กับสิ่งต่างๆที่อัปเดตเข้ามาใหม่ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหน่อยนะ รถเป็นใจให้หน่อยดิรถ เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมมันมี UFO ใช่ไหม ทุกคนเห็นใช่ไหม ทุกคนเห็นใช่ไหมทำไมผมมีเงิน222ผม ซื้อปืนมาแล้วหนึ่งกระบอก ซึ่งคิดไปเลยนะว่าผมซื้ออะไรมา แต่แน่ใจว่าไม่ใช่ปืนพกไม่ใช่ AK แน่นอน ตอนนี้ผมจะขอมาดูอพาร์ตเมนต์ก่อน ว่าอพาร์ตเมนต์เปลี่ยนไปหรือเปล่า เปิดมาที่อพาร์ตเมนต์นะ มีประตูชั้นชั้นเป็นชั้นชั้นแบบนี้ แล้วมันเหมือนเดิมอะ เราไปสถานที่ต่อไปดีกว่าที่อัปเดตมาใหม่เอาละครับ อันนี้เป็นอันแรก อันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะที่เพิ่มเข้ามาใหม่ เป็นสถานที่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนาะ ข้างในนี้ก็ไม่มีอะไร มีไม้กวาด มีขวาน มีลูกกระตาตกใจหมดเลยว่ะ แล้วก็มีพวกหินนั่นนู่นนี่นั่น เนาะ ก็มีไม้กวาด ในนี้ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากเอามาพัก เฮ้ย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 รถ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 ตุ๊กตุ๊ก ช่างมันเถอะ ไปสถานที่ที่สองกันเออไม่มีสถานที่ที่เปลี่ยนอะไร มีของตกแต่งนะ อันนี้คืออันที่สองนะ ไม่ใช่สถานที่ร้านที่สอง ของตกแต่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะ เออไม่ชอบซุ่มซ่ามหมดเลยนะผมเนี่ย พอดีผมขอเปลี่ยนรถคันใหม่นะ คือตอนนั้นผมเดินมาไกลนะเนี่ย เดินมาไกลเอาเรื่อง ผมว่าเราไปสถานที่ต่อไปกันเถอะ แบบไม่ต้องตัดคลิปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป ใช่ไง คลิปมันสั้นมันง่ายมาก เราจะไปที่แอเรียเพื่อไปสื่อสารกันเถอะ เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้สิ เราต้องรอตอนกลางคืนนะ เพราะตอนกลางคืนมันมีอันนึงที่ กลับมา เราจะไปหากัน ไปตัดไปตอนกลางคืน ตอนนี้ก็คือ ผมไม่เปลี่ยนรถมา ไปครับตอนนี้ ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะเราก็จะไปตามหา เดี๋ยวนั่นมันเสียง UFO ใช่ปะ จุ๊บเห็นไหม มันจะมีเสียง UFO ไหมวะ อุ้ย ผีนี่มาจากไหนกันอุ้ย เยี่ยม เจ๋งไม่เบา โอ้โน ต้องมาหนีตำรวจอีกแล้วซิ่งแรงทะลุนรกรอบสองมาแล้ว ซิ่งเร็วทะลุนรกมาแล้วรอบสอง ไอชีพหาย ไอ้นี่ทะลุไม่ได้ไอ้บ้า โอ้ยหมดวงดิจิตอลมาแล้ว ขออนุญาตไปหา เราก็มาเห็นแล้วครับตรงนี้นะครับ ที่มันอัปเดตมาใหม่ครับ ที่มันอัปเดตมาใหม่ครับ เนี่ยครับที่มันอัปเดตมาใหม่ เดี๋ยวตัวมันจริงๆไปไหนวะ ตอนนี้เราเห็นตัวมันจริงๆนะถ้าใครเห็นตัวมันนิ่งๆอ่ะอย่าเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวโดน jump scare นะสำหรับเด็กที่อายุไม่ถึง6 ขวบนะอาจจะช็อกได้ นะเราไปดู อันต่อไปกันเถอะอันต่อมา UFO ครับ คุณสามารถโดนดูดก็ได้ถ้าคุณก็เห็นมันโดนดูด ซึ่งผมมีปืนอยู่ปัก อย่างโง่เกินไปเพราะว่าคุณยิงมันไม่ได้แน่ๆนั้น เราไปดู Easter egg อีก3อันกัน ไปนี่ครับอัปเดตอันต่อมาคือ ฮาโลวีนครับแต่รอบนี้เป็นฮาโลวีน ที่เปลี่ยนป้ายใหม่เป็นป้าย แฮมเบอร์เกอร์ไอ้รถนี่ก็ขับเนาะเป็นป้ายแฮมเบอร์เกอร์ครับ นี่คือรถผมเอง ไปหา Easter egg ต่อไปเถอะ ไป โอเคครับอันสุดท้ายนี้ผมหาไม่เจอแล้วนะ นี่ก็ การอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาทั้งหมดนี้ ถ้าใครเจออย่างอื่นที่ผมยังไม่ได้เจอก็คอมเมนต์กันมาได้นะ แล้ว เจอกันคลิปหน้า ต่อไปถ้าใครอยากให้คลิปผมมาเร็วๆก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ นั่นก็ บ๊ายบายครับ